ครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้ววันนี้ ทีมงานตัวดำเจ๊ผู้เสียภูครับ วันนี้เรามาเกี่ยวใกล้บ้านครับ ใกล้วัดเทพสุทธาวาสครับ วันนี้ เรามีเด็กเกียร์ใหม่ครับ เด็กกว่าเด็กเกียร์ก็อายุไม่มาก ก็ยังยกฝาอุ้มไม่ไหวเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็ ก็เหมือนแชร์ประสบการณ์วันนี้ห้าไร่ครับ เพิ่งได้ลงเมื่อตอนเที่ยงเนี่ยครับพอดีฝนตกเนาะ เราก็ เราก็ประมาณแบบว่ารอน้ำค้างน้ำหมอกประมาณน้ำฝนตกแห้งนะ เราก็โอเคได้ครับ นี่ครับ อยู่กับบิ๊กสามเจ็ดเครื่อง หก เอ็ม หกหนึ่ง คนขับอายุสิบห้าครับ วันนี้เจ๊ผู้มาคุมครับ นี่ครับเด็ก ท้ายบอกคนขับว่าอย่างนี้ใช้ได้ไหมเพราะว่าไม่เคยครับตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยขึ้นรถ เกี่ยวซักทีครับ เจ๊ผู้เลยขึ้นไปคุมด้วย ใกล้วัดเทพเลยครับติดโบสถ์วัดเทพเลยครับ เจ้าของยังไม่มาเลยครับยังไม่รู้เลยว่าข้าวอะไร แต่จะได้รายละเอียดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดูยวงแล้วใหญ่นะครับแต่ห่างครับเหมือนข้าวหวานหวาน หวานห่างครับ แต่คนที่นี่ก็เรียกว่าหวานบางเนาะ นะครับ เชฟผู้ขึ้นไปคลุมลูกน้องครับ วันนี้วันแม่ครับ ก็เลยไม่ได้ไปทำกิจกรรมที่ไหนครับเราก็กิจกรรม เกี่ยวข้าว ก็ประมาณนี้ครับ บิ๊กสามเจ็ดครับเปลี่ยนโครงตู้เปลี่ยนคอครับ ช่วงล่างนอกมิซูครับ ก็ ฝีไม้ลายมือก็น่าจะพอกับ มืออาชีพเนาะ ถ้าชอบคลิปผมทีมงานตัวดำเทผู้เสียบู ขอบคุณครับ